กราบสบายด
สบายดีเด้
ีพ่อแม่พี่น้อง
อพี่น้องปองปายบัดสุขุสุคน มากินข้าวคือเก่า
วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาสองคนคือเก่า
คือเก่าคือเดิม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินไปแล้วเนาะกินไปนำแล้วพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ตำกุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำมะคุงใส่กุ้งสด
ฮ้อนคักพี่น้อง
อากาศร้อนร้อน
อันนี้เกี๊ยว หนังเกี๊ยว เกี๊ยวหนึ่ง
ผัก
โต๊ะเฮาบ่พอพี่น้อง คนละชิ้นส่วนมาพี่น้องเพราะว่าเอาหลายใหญ่หา
อาจวดเลยเนาะ สดน้ำไว้สดน้ำ เพราะว่าอะไรอย่าห่างมาจวดกันเลยเนาะ
โอ้ my god <laughs> ตกใจพี่น้อง
อ้าว
อะไรลูก
โอ้ หมาเห่า
ตกใจ <laughs> กำลังพากันมาแอบพี่น้อง แล้ว แล้วพอ
มีคนนำมา
พอโวไป โอ้ย
อืม
อ้าเดี๋ยวก็เงียบหล่อแต่ค่อยผ่านอย่าง ไปหา daddy กับมามี
ไปหา daddy ไว้ มามีข้างบ้านไว้โอ้โหไปหาปีเตอร์นำ daddy กับมามีไว้ เร็ว
ปิกา
ใช่ เร็วไปหา daddy
ฝรั่งใหญ่พี่น้องฝรั่งใหญ่ พี่ต่อ
ไป
อืมเออคือย่างยอดยันยางมาแล้ว
คำแรกแหงมัน ปุ่นนะ อืม
ตากินบ่ได้เด้อส้มตำ
อืม
เฮ็ดเด้
หาสิเร็ว
ไปหา daddy เลย มา อืม กินได้อร่อย
อืม
ไปไปหา daddy daddy กินทอดหมูยอ ไปโลด หามามีด้วย
พักด้วย พักไว้
เกี๊ยวกับเจเลยพี่น้อง
บันไหวบ่พ่อ
คิดเบิ่งเฮิงหรือนานสมัยเจเนาะ
อืม อืม
อืม อืม โอ้ยเฮิงบราชิเดโตกักคักว่ะ
อืมข้างบ้าน ข้างบ้านฝรั่งจองอะเนาะ ได้มาอยู่หน้าบ้านพ่อแม่พี่น้อง กุ้งสดๆตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องค่ะขนาด สิบ่ได้เบิ่งไก่เนาะ
โอเค
อืม
บาย บ่ยอมไปพี่น้องปวดเปลี่ยนปวดเปลี่ยนเห็นเอาตังขาก็
พร้อมจะทำลายเลยไหม พร้อมจะโจมตีไหม
พร้อมจะจับขากล้องหาแหลนเนี่ย
<laughs> หงายอ่ะ
เอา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 
เกี่ยว จับเลยเนาะ
อืม
อืม เบิ่งสี
อืม อืม แซ่บแซ่บไปนะ ครับ
ครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับเร็ว นู่นสวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับแล้วไปบริษัทสวัสดีครับหลังกล่อง
แล้ว ขอเป็นหน้ากล่องค่ะก็ได้ อืม กุ้งตัวบ้าใหญ่แล้ว
เผ็ดอีหลีพี่น้อง
ผักพริกโคตรเผ็ดเลยว่ะอืม จะได้กินกันไหมทีนี้อืม ขวาอุ้ย เห็นเห็นขากล้อง
เออ เอ ย่างวนอยู่เลยพี่น้องเลย
อืม เนื้อกุ้งหวานอะไรวะกรุบกรุบ มาเขากล้องนำกันพี่หน้าสิง
นี่มาอยู่ข้างข้างมาอยู่ข้างข้างหน้าอย่างนี้
เริ่มถึงจะเห็นไว้เห็นตัวเองไว้ อายกล้องเหรอ ไม่กล้าเข้ากล้องเหรอ
อ่าน นั่ง อ๋อ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
มาจนได้
อ่ะสวัสดีครับ
อืม
สวยๆเอาสวยๆก้มหัวลงรถ ไม่สวัสดีครับแล้วก็ก้มหัวลงก้มหัวลง
อืม
ครับโอเค อ่ะ กินต่อ ที่นี่น้ำตำบักหุ่งกับสีหวดนะ มื่นตากับเบิดหน่อยเนาะ
โตกุ้ง ป้าเด้อ แสบปากจวดจวดเลย
มันสิปากสั่นคือหมู่บ้านแล้วนะ
อืม
อีหลีเพชรอีหลีนี่ กินสาระแหน่เข้าไปบัดแหงป้าเถอะลุกปันไฟ
อืม
ต้องกินก็กิน อืม
อืมแซ่บแซ่บเบิดนี่พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย
เผ็ดลูก
เผ็ด
เผ็ดนะ ครับ ภาษามนุษย์ต่างดาว
มันก็เริ่มอยู่บ่มีรสชาติแล้วเนาะ
อืม
เริ่มเป็นแบบนี้วะ
อืมมันแบบนี้แหละอันนี้เน้นน้ำจิ้มมันบ่มีเนื้อสัตว์เด้มันเป็นเจยิ่งจะมาอยู่ในนี้มันอันตรายเด้
อืมระวังนะกลัวจัง
ว้ายแซ่บคือน้ำลายน้ำไปสิหืมคือน้ำลายน้ำพี่น้อง
อืม
อืมก็กินไปจากของตัวเองครับอืมแซ่บ
โอ้อืมปวดโพพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินของหนู
กินเลยครับอ่ะๆเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงมาว่างว่าง
อ่ะลุก ลุกอึบโอ้
อื
บาย
ม
บายนู่นมามีรออยู่อยู่เอาไปให้มามีกับบ่ไปอยู่แฮะบาย
ยันเป็นจับขากล่องแลน
บายบ่ไปก็เถอะฮะ
หยอก
<laughs>
อืม
ยอมเลยพี่น้อง
บ่กล้าสดน้ำเลยเนาะบ่กล้าสดน้ำเลย
เห็นตัวเองไหม
กินให้เบิดพ่อแม่พี่น้อง ได้สิว่างัดเอาหยังกินไปเบิด อืม
อืม
เบิดแล้วบ่กุ้ง
อืม อ่าพี่น้อง ของสิงกินเบิดสองอันอ่ะอันที่สาม
ใช่ มีแต่หมักพริก บ่ไหว
อืม
บ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง
เบิดเลยเบิดนะ
น้องบัวสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาครบทีมสามคนพ่อแม่พี่น้อง กินตำกุ้งสดเนาะ เผ็ด ก็กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่ะสวัสดีครับยกมือ
สวัสดีครับ
อ่ะยกมือไว้ สวัสดีครั
เอ้ยน่ารัก
บ บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
นี่ทำอย่างนี้เอามือเอามือ นี่ทำมือ
บ๊ายบาย